ครับเรามาชมการติดตั้งแผ่นกันร้อนของรถ Volks Beetle นะครับ ลูกค้าที่ใช้ Volks Beetle อยู่นะครับ ก็ยังไม่ได้ติด แผ่นกันร้อนใต้ฝากระโปรงรถก็เชิญเข้ามานะครับ ช่วงนี้เราจัดโปรโมชั่นอยู่นะครับแผ่นกันร้อนรถ Volks Beetle ก็ติดปั๊บเดียวก็เสร็จครับ 30 นาที นะครับก็เข้ามาที่โอลานได้เลยครับบริษัทโอลานตั้งอยู่ ปากซอยอินทวระ 38 นะครับจอดรถครบ 30 นาทีเสร็จขับได้เลยครับ ช่วงนี้เราจัดโปรโมชั่นอยู่ 0898889000 นะครับ ก็อยากได้แผ่นร้อนที่สวยงามทนน้ำทนร้อนอย่างแท้จริง ใช้งานได้ยาวนานไม่แตกกรอบละลาย ไม่ห้อยไม่อ้าไม่หลุดใช้งานได้ยาวนานนะครับ ก็สั่งซื้อเข้ามานะครับจะส่งไปติดตั้งเอง หรือเอานำรถเข้ามาจอดให้เรา 30 นาทีก็เข้ามาได้เลยนะครับ รถทุกรุ่นทุกยี่ห้อเราจัดโปรโมชั่นอยู่ ติดตั้งแป๊บเดียวก็เสร็จนะฮะตอนนี้ก็ให้ชม Volks Beetle กันนะครับ ก็เรียบร้อยสวยงามนะครับต้องการติดตั้งแบบนี้ก็ 0898889000 แผ่นร้อนที่ทนน้ำทนร้อนอย่างแท้จริง ใช้งานได้ยาวนานบุกเบิกมาเกือบ 40 ปีครับ